ตำไทยแอดไก่ให้วิ่งบน สอง กับ เก้า วิ่งล่าง หนึ่ง ครับ งวดนี้แอดไก่ให้ สองเก้าสี่ สองตัว หนึ่งสี่ หนึ่งแปด สองสี่ สองห้า สองเก้า สี่เก้า แปดสอง และ แปดห้า ครับ ชุดเน้นงวดนี้ให้ เก้าสาม สามเก้า ครับ เงินเทวดาปีแปดฉบับนี้ให้วิ่งบน สาม สามตัวบนมี สามแปดหนึ่ง สามห้าแปด สามหกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง และ เก้าหกสาม ครับ สองตัวแอดให้ แปดหนึ่ง สามแปด สามหนึ่ง หกสาม เก้าสาม เจ็ดสาม สองแปด สี่หนึ่ง ห้าสอง หกหนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ครับ ชุดเน้นอาจารย์คมงวดนี้มี สองแปดห้า สองเก้าห้า สามแปดห้า สามเก้าห้า หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าห้า สามเก้าสอง หกแปดสอง สามหนึ่งสอง หกแปดหนึ่ง สามหกห้า และ สามแปดหก ครับ แอดเหนือบนงวดนี้ให้ ศูนย์สี่หนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์แปดห้า ศูนย์เก้าห้า ศูนย์ห้าสาม สองตัวมี สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง แปดห้า เก้าห้า ห้าสาม และ ห้าศูนย์ ล่างแอดเหนือให้ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง และ เก้าสอง ครับ ลอตเตอรี่โซฟอสงวดนี้มี สามเจ็ดแปด เก้าสามห้า สองตัวมี สามห้า แปดห้า และ เก้าสี่ ครับ ป้าม่วงงวดนี้มี ห้าแปด ห้าเก้า ศูนย์เจ็ด และ สองศูนย์ ป้าม่วงบอกมั่นใจมากครับ อาจารย์พีบนให้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดหก และ แปดเก้า ล่างอาจารย์พีให้ หนึ่งหก หนึ่งแปด และ หนึ่งเก้า ครับ อาจารย์อุดมงวดนี้ให้ สามหนึ่งห้ หนึ่งห้า และหนึ่งเก้าครับ เพจตองเก้าเก้าเก้า มหาเฮง แอดให้เด่นแปด งวดนี้แอดให้แปดเจ็ดเจ็ด สองเจ็ดเจ็ด แปดหนึ่ง แปดสาม แปดเจ็ด และแปดแปดครับ ลอตเตอรี่แอดทะเลใจสามตัวมี สองแปดเจ็ด เก้าเจ็ดแปด สามเจ็ดหก เก้าหกเจ็ด ศูนย์แปดสาม และห้าสามแปด สองตัวมีแปดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดหก หกเจ็ด แปดสาม และสามแปดครับ ต่อมานะครับของอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดนี้ให้ห้าแปดสาม สองแปดห้า ห้าแปดหก แปดสาม แปดห้า แปดหก ห้าหนึ่ง ห้าสาม และห้าสี่ครับ เลขปลดหนี้สามตัวมีสี่ห้าเก้ากับสี่ห้าศูนย์ครับสองตัวมี ห้าสอง ห้าหก และห้าเก้าครับ เลขลับเฉพาะกองสลากสองตัวบนล่างมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม สองศูนย์ สองห้า และสองเก้าครับ แมวแมวแมว งวดนี้ให้วิ่งหนึ่ง สองตัวมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หกแปด เก้าแปด และศูนย์ศูนย์ครับ แอดหมีให้วิ่งหนึ่ง สามตัวมีห้าหนึ่งหก หกหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งห้า และห้าหกเก้า สองตัวแอดหมีให้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าหก ห้าเก้า และหกเก้า เน้น หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งเก้า ห้าเก้า และเก้าหนึ่งห้าครับ แอดมาน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์งวดนี้แอดให้ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า เน้นหนึ่งห้ากับห้าหนึ่งครับ ล่างเม็ดเดียวแอดสายลมหนึ่งแปดนะครับ สายด่วนกทมแอดคนสีเกตงวดนี้ให้เก้าหนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์หก และสามหกครับ โอฮือลืองวดนี้ให้สามหนึ่งเจ็ด เก้าศูนย์หก เจ็ดศูนย์ และห้าสามครับ จานแมวให้วิ่งสอง สองตัวมีสองห้า สองหก แปดสาม และแปดสี่ครับ ชี้ขาดล่างให้วิ่งห้า สองตัวมีสองห้ากับหกห้าครับ คิดดีงวดนี้บนให้เก้าห้าเจ็ด สี่ห้าเจ็ด ห้าห้าเจ็ด เก้าสี่เจ็ด สี่สี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ด และสี่เจ็ด ล่างมีสี่สองกับสี่สามครับ แอดกลุ่มเขยผุหมักเหล้าสองตัวงวดนี้มี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด และเก้าเก้าครับ แอดคมชอบส่วนตัวงวดนี้ให้เจ็ดสามเก้ากับสี่เก้าแปดครับ พิกัดล่างร้อยล้านฉบับนี้ให้วิ่งล่างเก้ากับเจ็ดครับ สองตัวมีเก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าห้า และห้าเก้าครับ ดูหลายฉบับแต่ไม่มากครับ แค่แนวทางตามสูตรให้วิ่งหนึ่งกับศูนย์ครับ สามตัวมีเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แปดหนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ และแปดศูนย์ครับ แอดน้ำพุให้เก้าหนึ่งนะครับ ชุดเด่นคลิปนี้มีสามห้าแปด สามเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า หกหนึ่งเก้า ห้าหนึ่งเจ็ด สองตัวหนึ่งแปด ห้าหนึ่ง เก้าห้า และเก้าหนึ่ง เลขเด่นฉบับนี้นะครับ เลขหนึ่งครับ อย่าลืมนะครับซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ